ชอบตุกตุกชอบเที่ยววันติดใจรักไม่อยากกลับแล้วสิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่หน้างานนะครับ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวนะครับ
ชอบตุกตุกชอบเที่ยววันติดใจรักไม่อยากกลับแล้วสิ
เก็บบรรยากาศช่วง
ฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
โหมโรงให้ชมนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงโหมโรง เก้าอี้พวกนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับเพราะว่า ทุกคนเข้ามาก็จะ
ฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
เก้าอี้หนึ่งใบแดงนะครับ
Yeah, come on baby, welcome to Thailand.
ช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างโหมโรงนะครับ
จัดไป
มายืนเก็บบรรยากาศให้ชม วันนี้แสดงอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรี
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยและก็ดูสวยดีพอไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาจะได้ของดีๆอีแลนด์ออฟสมายฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววันติดใจรักไม่อยากกลับเลือสี
วันนี้คนเยอะเยอะ มากครับ แต่ลานมันกว้างมากนะ คนตรงนี้ หลักประมาณ
ชอบตุกตุกชอบเที่ยววันติดใจรักไม่อยากกลับเลือสี
โอ้เยอะมากอะคำนวณไม่ถูกเนี่ย 2,000 กว่า
ฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันแล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
คนกำลังทยอยเข้ามาต่อเนื่องนะ มีปูเสือด้วย ไฟสวยมากเนี่ย คืนนี้แสดงอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวนะครับคืนพรุ่งนี้จะเป็นที่สมุทรสงคราม ช่วงนี้เฮียหมูก็ตะเวนตามถ่ายลิเก รุ่งฟ้ากฤษฏาบารมีนะน้องนุ่นเนตรชนกนะฮะ ตอนนี้คนกำลังออกไปหาของกินกันเพราะว่าช่วงลิเกรอเห็นไหมเนี่ย หาของกินมานั่งกินกัน วัฒนธรรมของ ภาคกลางจะไม่ค่อยมีปูเสื่อนะ จะเป็นนั่งเก้าอี้ ถ้าเป็นโคราชนี่โหเสื่อเต็มเลยนอนดูครับผ้าห่มหมอนเพียบ อันนี้ก็ยังมีนะเนี่ยมีเสื่อมาแต่นั่งด้านหลังนะเพราะข้างหน้าเสื่อปูไม่ได้ครับแน่นคนแน่นเลยครับ คนที่ไม่เข้าข้างในก็มีนะครับ เยอะเลยครับ เข้ามาก็จะมี หนึ่งใบแดง ได้เก้าอี้หนึ่งตัว นะคนที่ยืนอยู่ข้างนอกก็เยอะมากเลย นะแต่ว่าคนเยอะคนเยอะคนเยอะมากตอนนี้คนเข้ามาเพียบเลย เพราะว่า เป็นวัดใหญ่นะเป็นวัดใหญ่อะตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ